มาแข่งกับฉันนี่แหละ
โอ้เริ่มแล้วฮ่า
ฮ่า
โอเค
โอ้ย
เริ่มแล้ว
ฮ่าฮ่าฉันนำไปแล้วไอ้กากเอ้ย
พวกนั้นมันแซงไปใช่ไหม ต้องเร่งขึ้นแล้ว
โดนฉันนำ
รถแท็กเตอร์คนเดียวโอ้โห
โดนฉันนำไปสิอ่ะฮะไอ้กาก
น่าจะทิ่มยังไม่มีไฟแล้วสินะ
โอ้โห
โอ้โหพวกนั้นมันเหินฟ้าเราต้องอยู่ด้านล่าง
ไอ้นี่ก็จะแซงฉันอยู่ได้นี่เป็นไรนักหนาเนี่ย
ต้องเก็บน้ำมันโอเคได้แล้วแล้วก็บูทเข้าไปเลย
วันนี้เอ้ยทำไมมันเร็วจังวะเอ้ยมันจะแซงฉันแล้วเนี่ย
นี่เราแซงได้แล้วโอเคอันดับ 2 แล้วอันดับ 1แล้วพุ่งเข้าไป่อีกโอ้โห
เอ้ยเป็นไปไม่ได้แซงฉันไม ฉันแพ้แล้ว
โอ้โหชนะอย่างได้ไง
โอ้โหเอ้ยได้ที่สอง
โอเคได้เวลาอีกรอบหนึ่ง
มารอบนี้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าใครจะชนะอ่ะนี่
เริ่มแล้วโอ้ย ควันแม่งเข้าหน้าทุกคนเห็นปะเนี่ยควันแม่งเข้าหน้าแม่งแสบตาว้ายโอ้ย
นี่ฉันแซงนายแล้วฉันคือชาโดว์เองนะ
โอ้โห โอเควิ่งเข้าไปแล้วทุกคนนี่เลย
เอ้ยมันบินไปแล้วมันบินได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
นี่เป็นไงดู
เอ้ยมันบินไปได้ไหมมันโปรแล้ว
ดูผมเก่ง นี่โอ้โห
ฉันว่ามันโปรแล้วนะ
นี่ดู
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยตายอีก
ตาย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 ไอ้กากเอ้ย
กูตายเลย โอ้ดูคะแนนดิโอเคอีกรอบนึงแล้วควันเต็มหน้ากูเลย
มาอีกรอบรอบนี้นายจะแพ้หรือเปล่า
ควันเต็มหน้ากูเลย
โอ้โหเฮ้ยนายพุ่งไปได้ยังไงอ่ะมันโปรแน่ทุกคน
แล้วหน้ากูไม่ดำบ้างวะกูหน้ากูยังขาวใสยิ้มแย้มอยู่เลย
มันโปร
เกมแม่งโคตรสมจริง
ทุกคนพุ่งไปได้เป็นไปไม่ได้มันพุ่งไปได้ยังไง
ตอนนี้เราเหินฟ้าทุกคน ตอนนี้เราเหินฟ้าทุกคน
โอ้โห
อันนี้ครับโอ้โหเราตอนนี้อันดับหนึ่งนะคนตอนนี้น่าจะชนะแบบ easy เลยฮะโอ้โหง่ายๆนี่ชนะแล้วทุกคนเย้ทุกคนผมชนะแล้วนี่ที่หนึ่งด้วยนี่ดีใจเลย
มันจะชนะแล้วอ่ะมันพุ่งไปได้ยังไงทุกคนมันโปร เอ้ย โอ้ฉันได้ที่สองอ่ะอะไรวะ โอ้แม่งโปรทุกคน easy
โอเคทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ